สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ กับ วันคริสต์มาสจะดีหายไปนานใช่ไหมช่วงนี้งานยุ่งอ่ะเรามาถ่ายแล้วค่ะ คิดถึงเราเปล่า วันนี้เราจะทำขนมคัพเค้กตัวหนึ่งที่น่ารักทำง่ายอีกแล้วตามสไตล์ใครๆก็เข้าครัวใช่ไหมก็ต้องทำง่ายๆอยู่แล้วทำเป็นเรนเดียร์มอคค่าคัพเค้กค่ะ นี่เรามีกวางมาด้วยจากบ้านเรา โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนผสมกันเลยว่าเรนเดียร์มอคค่าคัพเค้กค่ะ ส่วนผสมจะมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ จะมีน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็มาดูตัวนี้กันที่เป็นคัพเค้กตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็คือเป็นมอคค่าคัพเค้กค่ะ เข้าไปหาชมสูตรได้เลยที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ มีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้า ในตอนที่ทำอันนั้นเป็นรูปบ้านใช่ไหม หรือว่าทำใส่พิมพ์ปอนก็ได้ พิมพ์ครึ่งปอนอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้เอามาทำใส่พิมพ์คัพเค้กก็จะกลายเป็นมอคค่าคัพเค้กค่ะ มาดูตัวต่อไปเป็นเนยสดรสเค็มที่อุณหภูมิห้องเหมือนกัน แล้วก็มีอันนี้เป็นกาแฟที่เอาไว้ชงพร้อมดื่มอะค่ะ แล้วก็มีเป็นช็อกโกแลตสีๆอันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ผงโกโก้ มีนมสดรสจืดขอเป็นอุ่นๆนะคะ ไม่เอาต้องร้อนสุดหรือว่าแบบอุณหภูมิห้องไม่เอาขอเป็นอุ่นๆค่ะ มีอันนี้ฟองดองก็ได้กัมเพสก็ได้ค่ะ นี่จะหาซื้อยากนิดนึง เป็นร้านอุปกรณ์ขายเบเกอรี่หรือว่าลองอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ search ดูแล้วก็มาส่งถึงบ้านมีเหมือนกัน จะดีผสมสีไว้แล้วด้วยบางส่วน แล้วก็อันนี้เป็นตัวขนมปังแข็งๆอะค่ะ มีขายซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน อืม ซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะ ถ้าอยากจะเข้าไปดูอัตราส่วนว่าน้ำตาลทรายเท่าไหร่เนยเท่าไหร่ก็เข้าไป FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ มีทุกอย่างอยู่ในนั้นเลย เข้าไปออกมาได้ขนมน่ารักน่ารักแน่นอนค่ะ แล้วก็เราจะไปลงมือทำตัว เรนเดียร์ ใช่ เรนเดียร์มอคค่าคัพเค้กค่ะ ค่ะ มาดูขั้นตอนแรกของการทำเรนเดียร์มอคค่าคัพเค้กกันเนาะ ก็จะมีนมอุ่นๆเนี่ยค่ะ ฟืบอย่าร้อนนะ ขอแค่อุ่นๆก็พอ เดี๋ยวเขาจะแบบว่าเย็นไม่ทันเนี่ยแหละให้ดู แล้วก็ใส่ตัวน้ำตาลทราย ใส่ตัวผงกาแฟ แล้วก็โกโก้ลงไปได้เลย ฟืบ ผงโกโก้ แล้วก็ ตัว กาแฟผงสำเร็จรูป อ่า ลงไปเลย คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ที่ใช้นมอุ่นเนี่ย ก็เพราะว่าน้ำตาลจะได้ละลายด้วยแหละ แล้วก็กาแฟจะได้ละลายด้วย คนๆให้เข้ากัน แล้วก็พักเอาไว้ค่ะ พักเอาไว้จนกลายเป็นอุณหภูมิห้องแล้วเราค่อยทำต่อไปเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ต้องคนให้เขาเข้ากันก่อน คนให้เข้ากันระหว่างนี้ Merry Christmas <laughs> จะดีมีหูแมวด้วยล่ะวันนี้ เห็นป่ะหูขยับได้ด้วยนะ ถ้างงนะเขาก็จะขยับเอียงอย่างนี้ด้วย ถ้าตื่นเต้นเขาจะตั้ง จริงๆ ลองสังเกตดูว่าจะดีตื่นเต้นอยู่ป่ะหูตั้งอยู่ป่ะ โอเค คนให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้ว อันนี้เข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ดูว่าประมาณนี้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว จะพักไว้ค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกัน ค่ะ หลังจากที่จะดีพักตัวมอคค่าเมื่อกี้ไว้อะค่ะ รอให้เขาเป็นอุณหภูมิห้องเนาะ เราก็มาดูวันนี้ <laughs> เมื่อกี้แอบทำไปอะลืมว่าต้องถ่าย รีบทำใหญ่เลยอะ สนุกไง นี่ค่ะ เป็นเนยอุณหภูมิห้อง แล้วก็ใส่ลงไปในชามผสมเนี่ยแหละ ธรรมดาไม่มีอะไร เอาตะกร้อมาตี ตีปุ๊บ มีคนทักว่าลืมถ่าย ขอโทษ ตีไปแล้วอะ โอเค เราจะตีตัวนี้ละค่ะ ให้กลายเป็นครีมครีมแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกัน หูงงอยู่ปะตึ้ง หูงง โอเค ตีให้เป็นครีมครีม ถ้าเป็นอุณหภูมิห้องค่ะ ตีนิดเดียวเขาก็จะเป็นแบบขาวขึ้นมาแล้วอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตัวที่เป็นเมื่อกี้ค่ะ นมอุ่นที่ทำไว้ ถ้าลองจับดูค่ะ เขาเป็นอุณหภูมิห้องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เนยตีเข้ากันได้ที่แล้วฟูขาวแล้วก็ใส่ลงเลย อร่อยอะ จะดีไม่ทานกาแฟจะดียังทานตัวนี้เลยอะ อร่อย ทำเองชมเองมีปะล่ะ เฮ้อ แล้วก็คนให้เขาเข้ากัน ถ้าน้ำตาลเป็นแบบยิบยิบอย่างนี้ละลายไม่หมดไม่เป็นไรเลยนะ อร่อยนั่นแหละ ปึ๊บ คนให้เขาเข้ากัน ปึ๊บ เบาๆก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเสื้อขาวเนี่ยจะเห็นเลยแหละ ว่าเขาแบบว่า เสื้อเลอะ ความมหัศจรรย์ของเขาคือจะให้ดูว่าตอนนี้น้ำเมื่อกี้ที่ใส่ไปดูเยอะมากเลยใช่ป่ะ แทนที่แบบเนยมันจะกลายเป็นแบบเหลวๆใช่ป่ะ เดี๋ยวจะให้ดูยิ่งใส่แบบยิ่งคนมันจะยิ่งเหนียวขึ้นอะ ความมหัศจรรย์ เพราะว่ามีน้ำตาลเนี่ยค่ะ น้ำตาลจะทำให้ช่วยให้เหนียว เดี๋ยวจะดีขอคนไปแบบนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึง เรียบร้อยแล้วคนแป๊บเดียวเลยอะเหมือนปาฏิหาริย์ <laughs> เวอร์ นี่จะให้ดูว่าเขาเป็นครีมแบบนี้แหละ ถ้าสมมติว่าจะเห็นเป็นแบบเกล็ดเกล็ดน้ำตาลน้ำตาล กาแฟไม่ละลายหรือว่าตัวตัวช็อกโกแลตไม่ละลายไม่เป็นไรนะ ลองทานดูจริงๆมันจะแบบมีกรึบกรึบกรึบอะคล้ายๆแบบ crispy นิดนึง หรือว่าถ้าชอบแบบละลายหมดนมก็จะอุ่นขึ้นหน่อยค่ะ แต่ว่า สวัสดีชอบแบบนี้อร่อยอะ โอเค อย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อยได้ที่แล้ว เราจะเอาใส่ถุงบีบ แล้วก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าเค้กกัน ตัวคัพเค้กนี่แหละ เดี๋ยวจะกลายเป็นกวางเรนเดียร์ เป็นได้ยังไง ตามไปดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ถุงบีบเรียบร้อยแล้ว เป็นหัวกลมๆนี่ให้ดู กลมๆธรรมดาเลยค่ะ ไม่มีอะไรหรือว่าจะเอาถุงแบบถุงร้อนใส่ข้าวที่บ้านยังได้เลยนะ เพราะว่าไม่มีผลค่ะ แค่บีบลงไปเฉยๆ ที่จริงนะ ตอนที่ร้านแอบแบบว่าตักใส่เลยก็ยังได้เลยนะ ตอนที่แบบอยู่ที่ร้านอะไรเงี้ย แต่ว่าให้ดูดีมีชาติตระกูลนิดนึงก็ใส่ถุงออกใช่ปะอ่า มา มาดูกันเดี๋ยวทำเป็นภาพสโลว์ให้ช้าๆ ก็คือจากถุงบีบเนี่ยแหละ แล้วก็ บีบจากวงนอกค่ะ วนๆๆๆๆ เป็นขดก้นหอย นี่แหละ แค่นี้เลย แล้วเราจะให้ดูอันนี้คือแบบว่าแอบทำเสร็จแล้วเมื่อกี้ นี่ ออกมาจะประมาณนี้ เป็นกวางเรนเดียร์ตี้ โอเค ก็สเปตูล่าเนี่ยค่ะ จับอย่างนี้นะ เอานิ้วกดไปตรงนี้ แล้วก็ลงน้ำหนักเบาๆค่ะ เดี๋ยวจะทำเป็นภาพสโลว์ให้นะ สโลว์พอปะ นิดเดียวเลยอ่ะ เขาก็เรียบแล้วล่ะ เรียบแล้วเห็นไปแล้วก็เก็บขอบนิดนึง แอบดูหูจะดีอยู่ป่ะ ถ้าหูตื่นเต้นเขาจะแบบเขาจะเปลี่ยนนะ ที่หูอะลองดูได้ ไม่รู้ตื่นเต้นอยู่ป่ะ ไม่รู้ไม่เห็นหูตัวเอง ของเล่นใหม่ถึงจะดี เรียบร้อยแล้วนี่ เรียบแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนอื่นกันดีกว่า มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูวิธีการทำตาทำหูแล้วก็ทำตรงปากของเขากันเนาะ นี่ก็เป็นฟองดองก็ได้ค่ะ กัมเพสก็ได้ ทั้งคู่เลย แล้วก็เอามาให้เขาแบบนิ่มๆขึ้นนิดนึง เริ่มทำจากสีขาวแล้วก็ค่อยไปสีแบบเข้มขึ้นนะ สีขาว สีครีม สีน้ำตาล แล้วค่อยสีดำ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า มือเราจะได้ไม่เลอะไง ไม่งั้นถ้าเราทำสีดำก่อน สีน้ำตาลก่อน แล้วค่อยกลับมาสีขาวเนี่ย ล้างมือยังไงบางทีมันก็จะติดอยู่อะ แล้วเดี๋ยวเลอะ ขนมจะไม่สวย ก็เริ่มจากสีขาวก่อน เรียบร้อย ตอนนี้จะดีนวดได้ที่ละ ง่ายมากเลยล่ะ จะให้ดูว่าตาเขาก็แค่แบบปั้นกลมๆ แปะๆกันเงี้ย แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบตาแบบนี้ เรา เราดีไซน์เองได้นะ ตายิ้มตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะดีสอนเป็นเบสิกให้ละกันเนาะ ก็กลมๆอ่ะ ปั้นกลมๆอ่ะ ล้างมือสะอาดนะ ไม่งั้นเนี่ย มันจะปรากฏเลยแหละว่ามือไม่สะอาด นี่ แล้วก็ กลมๆ แล้วก็กดเขา ปึ๊บ เสร็จแล้วอ่ะ ง่ายปะ ปึ๊บ แล้วก็สีน้ำตาล ใส่เป็นตาดำเขา ปิ๊งปิ๊ง นวดๆเขานิดนึงก่อน แล้วก็ใส่ลงไป อย่างนี้ หรือว่าจะเป็นแบบสีดำก็ได้นะ แล้วแต่ชอบว่าจะแบบสีน้ำตาลหรือสีดำอะไรเงี้ย พูดไปก็ปั้นไป ใครชอบปั้นแป้งโดเล่นนะ สนุกเลยล่ะ ว่ายังไม่เนียน ปึ๊บ แล้วก็ติดลงไป ตาเหล่อะไรยังไงก็เต็มที่ ปึ๊บ แล้วก็มีแววตานิดนึง สีขาว อันนี้สีน้ำตาลนี้สีดำเห็นปะ ตาคนละสีกัน แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนไง ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว ตาง่ายมากเลย ทำอย่างเงี้ยค่ะ ให้ครบ มีหกชิ้นก็ทำ หก หก สอง สิบสอง สิบสองตา <laughs> ต้องตึกครูได้ฟังด้วย แล้วก็หู หูเขาทำยังไง หูเขาสีน้ำตาลใช่ไหม นี่ มีให้ดูหูเขาประมาณนี้ ก็เริ่มจากกลมๆกันก่อนเหมือนเดิม เริ่มนี่กลมๆเสร็จแล้วเราก็รีดีเขาหัวท้ายนิดนึง แล้วก็บี้บี้ เราจะหาอุปกรณ์ใกล้ตัวเนี่ยค่ะ จะเอาช้อน จะเอาเป็นแบบว่าสเปตูล่านี่ก็ได้นะ หาอุปกรณ์ใกล้ตัวค่ะ มากดให้เป็นแบบร่องตรงหูเขาอะ เดี๋ยวขอหาอุปกรณ์ใกล้ตัวก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อุปกรณ์ใกล้ตัว เจอแล้ว เราได้ซ่อมมา กดลงไป กำลังงงอยู่ป่ะ เหมือนหูจะดีกำลังงงอยู่อะ หูขยับใหญ่เลย ได้แล้วหูเขา เนี่ยแหละก็ทำไปเท่าเท่าที่จำนวนคัพเค้กเรามี โอเค พักไปหูเสร็จแล้ว เหลืออีกหนึ่งส่วน อ่ะ เอามาให้ดู ปาก ปากกลมๆตรงนี้ ก็เหมือนกับขาวๆตรงนี้เลยค่ะ แต่ทำชิ้นใหญ่กว่า เราต้องทำให้ดูปะ เหมือนกันเลยอะ แต่ว่า เนื่องด้วยเราจะทำให้ดูนิดนึง ก็ นวดๆเขานิดนึงนะคะ ว่าหยิบมาตอนแรกเนี่ยก็จะแข็งนวดๆเขานิดนึง แล้วก็สีแดงๆตรงนี้ไม่ต้องทำให้ดูอันนี้สำเร็จรูป ทาดา คือตัวนี้อยากให้กวางเรนเดียร์ของเราจมูกสีน้ำตาลก็สีน้ำตาล สีแดงก็สีแดงค่ะ อันนี้สำเร็จรูปค่ะ เป็นช็อกโกแลต เคลือบสีๆเนี่ยแหละ หาซื้อได้ทั่วไป ระหว่างที่เราเมาส์อยู่นั้น เราก็ นวดเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ ทำให้เขากลมๆ วิธีการทำก็คือ คลึงคลึงให้กลมๆ ให้ดูทำตามให้ดู กดให้เขาแบนๆ ง่ายปะ เขี่ยๆให้กลมๆหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้แล้ว เนี่ยแหละคือตรงปากเขา ปึ้ง ออกมาอย่างเงี้ยแหละ เล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดู เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามีตาแล้ว มีหูแล้ว มีปาก ตรงจมูกก็เรียบร้อยแล้ว ขาดตรงแค่แบบ ตรงเขาใช่ไหม งงบ้าว่าคืออะไร ง่ายมากเลย เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ให้เรียบร้อยกันค่ะ เราไปดูตรงเขากัน ค่ะ ตอนนี้ก็มาดูตรงส่วนที่เป็นเขากวางใช่ไหม เขากวางเรนเดียร์ ตาดา คือตรงนี้วาย ตรงนี้ มาจากนี่แหละ puzzle ตัวนี้ที่เป็นแบบ กรอบๆหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นี่แหละ มีในห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ต ตัวนี้แหละ แล้วก็จะกลายเป็นเขาได้ไงใช่ไหม เดี๋ยวจะเนรมิตให้เขากลายเป็นอย่างนี้ ก็คือ หักเขาอะค่ะ ตัดตรงนี้ออกเห็นปะ เห็นชิ้นส่วนปะ เอาออกไปส่วนหนึ่ง วิธีก็คือใช้มีดที่เป็นฟันเลื่อยจะง่ายกว่า นี่ใช้มีดที่เป็นฟันเลื่อย เพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาแข็ง ถ้าใช้มีดธรรมดาเนี่ยได้เหมือนกันแต่จะยากมาก หรือว่าอีก อีกหนึ่งอย่างถ้าทำทานเองนะ อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยแบบว่านี่นะ กัดก็ได้ เออ ลอง ลองดูกัดก็ได้ กัดออกมาก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า ต้องทานเองนะ กัดให้คนอื่นทานมันจะดูตูแหม่งตูแหม่งหน่อย โอเค ก็ใช้มีดฟันเลื่อยเนี่ยค่ะ ค่อยๆ กึบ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 เขา นี่ออกมาได้แล้ว เขาหนึ่งอัน มองทันหรือเปล่า ทาดา ได้เขาหนึ่งอันแล้ว หรือว่า แอบทำก่อนที่จะขัดแล้วไปทำ เราใช้กัดเอาก็ได้ กึกอย่างเงี้ย น่าเกลียดอะ ทำไม่ได้ โอเค เราจะไปประกอบกันละ ตอนนี้ทุกอย่างมีพร้อม ฟืบ เราก็จะมีหนึ่งชิ้นใช่ไหม ขอเช็ดก่อนได้ป่ะ เช็ดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปประกอบกันอีกทีหนึ่ง ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือตน ตุน <laughs> เหลือตรงประกอบอย่างเดียวใช่ไหม เราจะมาดูการประกอบยังไง ก็คือเนี่ยแหละปากที่จะดีเมื่อกี้ ทำเอาไว้ ก็ใส่ลงไปเลย ง่ายมากๆ ดูเป็นกวางยัง <laughs> ยังใช่ป่ะ แล้วก็จมูกสีน้ำตาลก็ได้สีแดงก็ได้ค่ะ แต่ว่าสีน้ำตาลพอสีแดงเขาจะมีแค่ตัวเดียวแหละ เป็นตัวแบบตัวหัวหน้านำอ่ะ จมูกจะสีแดง ที่เหลือสีน้ำตาล เราบอกถูกป่ะ เราว่าเป็นอย่างนั้นนะ ก็ว่า น่า แล้วก็ ใส่ตาลงไปเลย มองไหนดีอะ มองทางนี้แล้วกัน เฮ้ย มา แล้วก็ เขาที่เมื่อกี้ เราทำกันเอาไว้เนาะ ทางไหนเนี่ย งง เออ ไม่ใช่ทางนี้ น่ะ ลงไปแล้ว ดูเป็นกวางขึ้นแล้ว แล้วก็ใส่หูก็เสร็จแล้ว ตาดา เรียบร้อย ดูแมนมากเลยตัวนี้เป็นกวางผู้ชาย โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวยกไปอยู่กับเพื่อนๆเขาก่อนนะ ทาดา นี่ เรามีกวางเพื่อนๆเขาค่ะ มาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ขึ้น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 จาน ขึ้นจาน นี่ พอดีป่ะ เดะป่ะ โอเค อืม อย่าสะกิดกันสิคะ อืม คุณผู้หญิงนี่ก็แอบไปสะกิดเขาเนาะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ค่ะ ก็เป็น Reindeer Mocha Cupcake ค่ะ ก็เข้าไปหาสูตรได้เลย FoodTravel ดอท ที วี มีอัตราส่วนมีสูตร มีวิธีทำทุกอย่างเลยจะออกมาได้คัพเค้กน่ารักน่ารักแบบนี้ทำไม่ยาก หาอุปกรณ์ง่ายมากด้วยค่ะ คริสต์มาสนี้ก็อย่าลืมทำเรนเดียร์อย่างนี้ทานกันที่บ้านนะ หรือเป็นปาร์ตี้เล็กๆก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยกับ FoodTravel ดอท ที วี จาดี แล้วก็น้องกวางเรนเดียร์ทั้งสามตัวนี้ก็ต้องไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ